สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ Line Man สั่งอาหารสำหรับเครื่อง Huawei HMS หรือเครื่อง Huawei รุ่นที่ไม่มีบริการของ Google และสำหรับใครที่ยังใช้ Line Man สั่งอาหารอยู่มาดูกันครับ หลักๆจากที่ผม test แล้วนั่นก็คือต้องใช้ Line Man ใน Gbox เท่านั้น ซึ่งก็หมายความว่าใน Gbox จะต้องมี สอง แอป ก็คือมี Line Man แล้วก็แอป Line นะครับอยู่ใน Gbox ด้วย ถ้าใครใช้ Line ข้างนอก Gbox เนี่ยจะต้องออกจาก Line นั้นก่อน เพื่อมาล็อกอิน Line ใน Gbox เพื่อให้สามารถใช้ Line Man ได้แต่ถ้าใครมี Line อยู่ใน Gbox อยู่แล้วก็สามารถติดตั้ง Line Man แล้วก็ล็อกอินได้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันครับ อันดับแรกเลยให้เราทำการดาวน์โหลด Gbox ก่อน ซึ่งการดาวน์โหลด Gbox มันจะมีอยู่ สอง ช่องทางด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง ดาวน์โหลดในแอป Gallery สอง ดาวน์โหลดในเบราว์เซอร์ ซึ่งในแอป Gallery เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อน พิมพ์ Gbox เลย เวอร์ชันณตอนนี้จะเป็น หนึ่งจุดห้าจุดศูนย์ แล้วเดี๋ยวดู Line Man นิดนึงว่าเป็นเวอร์ชันอะไรอยู่ Line Man นะครับก็เป็น เก้าจุดหนึ่งจุดศูนย์ อัปเดตล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ อันนี้คือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือเก่ามากแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะใช้ Line Man เวอร์ชันนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ Line Man เวอร์ชันใหม่ ก็ต้องไปใช้ใน Gbox เอา แล้วก็ในเบราว์เซอร์ที่แนะนำจริงๆนะครับ การดาวน์โหลด Gbox เนี่ยผมจะแนะนำให้ดาวน์โหลดในเบราว์เซอร์ดีกว่า ไปที่หน้าเว็บไซต์ Official ของเขาเลยนะครับ พิมพ์ Gbox ไปเลยครับ จะเป็นอันแรกครับ จีบ็อกแล็บ ดอท คอม กดเข้าไปเลย เมื่อกี้ในแอป Gallery นะครับ มันจะเป็น หนึ่งจุดห้าจุดศูนย์ เนาะ อันนี้จะเป็น หนึ่งจุดห้าจุดสองจุดห้า อีก ให้เราทำการแตะดาวน์โหลดไปเลย อยู่ประมาณ เจ็ดสิบสอง เมกนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนในเรื่องของการดาวน์โหลดจะช้าจะไวเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะเด้งหน้าต่างขึ้นมาให้เรากดติดตั้ง แต่ถ้าไม่เด้งหน้าต่างขึ้นมาให้เรากดติดตั้งเนี่ย ให้เราแตะไปที่ สี่ จุดด้านบนครับ แล้วก็ไปที่คำว่าดาวน์โหลด แล้วก็กดติดตั้งจากตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าไม่เจออีกให้เราเลื่อนหน้าต่างลงมา แล้วจะเจอไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ตามตัวอย่างนี้มันจะไม่มี แต่ถ้าไม่เจออีก ให้เราไปที่ปัดออกไปเลย ให้เราไปที่แอปไฟล์ เสร็จแล้วเนี่ยไปที่ล่าสุดนะครับด้านล่างเลยล่าสุดนะ มันจะเจอไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาไว้แล้ว Gbox นะ ให้เรากดจากตัวนี้ก็ได้ กดเข้าไปแล้วก็กดติดตั้งเลยครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วให้เรากดเปิดเลย กด agree แล้วก็กดเช็คด้านบนครับ กดเปิดให้หมดเลย กดอนุญาตให้หมด แล้วก็กด back ทีนึง เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงนะครับ อ่า โอเค ได้แล้ว เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีที่เป็น Play Store มาให้ แล้วก็จะมีแอปที่เขาแนะนำมาให้เนาะ ให้เราแตะเข้าไปที่ Play Store เพื่อทำการล็อกอินดาวน์โหลด Line Man เลยครับ ซึ่งในการล็อกอิน Play Store ตัวนี้มันจะเหมือนกับจำลองอีกเครื่องหนึ่งแล้วมันจะเด้งที่เมลเราบอกว่าเฮ้ยจะเป็นเครื่องรุ่นนั้นรุ่นนี้ทำการล็อกอินเมลเรานะ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าเราอย่าตกใจเนาะก็คือว่าให้เรากดชั้นจำกิจกรรมนั้นได้ ถ้ามันอยู่ในช่วงระยะเวลาเดียวกันกับที่เราล็อกอินเมลใน Gbox นะครับอ่าโอเค กดลงชื่อเข้าใช้เลยอ่าเดี๋ยวผมใส่ Gmail ก่อนนะครับโอเค กดตกลง เดี๋ยวรอแป๊บนึงอ่าได้แล้วให้เราทำการดาวน์โหลด Line Man เลย กดติดตั้งเลยครับ ดาวน์โหลดในนี้เมื่อ Line Man มีกิจกรรมการแจ้งเตือนส่วนลดอะไรต่างๆ หรือโปรโมชั่นอะไรต่างๆ มันก็จะแจ้งเตือนด้านนอกด้วยนะครับเมื่อโหลดเสร็จแล้วเขาจะถามว่าให้เราเนี่ยสร้าง shortcut ออกไปหน้าจอหลักไหม อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ จะสร้างหรือไม่สร้างก็ได้นะ ถ้าสร้างมันก็จะเป็น shortcut เดี๋ยวผมกดเพิ่มให้ดูแล้วกัน โอเค กด back มันจะโชว์ Line Man ในนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้สร้างตั้งแต่ที่แรกที่มันเด้งขึ้นมา เราสามารถแตะค้าง แล้วก็ create shortcut ก็ได้ เดี๋ยวไปดูว่าด้านนอกมันจะเป็นยังไง นี่ครับ มันจะเป็น Line Man มันจะมีสัญลักษณ์ Gbox เล็กๆ ตรงนี้ให้นะครับ ให้รู้ว่าอ่าเป็นแอปมาจากไหนเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเราแตะเปิดจากด้านนอกก็ได้นะครับ หรืออันนี้ผมเปิดจากด้านในแล้วกัน อันเดียวกันครับ แล้วเราติ๊กไปเลยกดยอมรับ แล้วก็เข้าสู่ระบบด้วย ไลน์ ซึ่งใน Gbox นะครับ มันจะไม่มี ไลน์ อยู่ แล้วเขาจะถามหา ไลน์ จากด้านนอกนะครับ เราให้เราเนี่ยเลือก ไลน์ จากด้านนอกไปปุ๊บ อ่า เดี๋ยวเราดูว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น กดอนุญาตไป นี่ครับ คือมันจะไม่ได้ มันจะขึ้นอย่างนี้เลย เรากดอีกปุ๊บก็จะเป็นอีกเหมือนเดิม เนี่ยมันจะไม่ได้ถ้าใครเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เอ่อจะต้องเอา ไลน์ เนี่ยเข้ามาด้านในเพื่อให้มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพลิงก์กันได้นะครับ จากตรงนี้ก็ถือว่ายังใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้อง ทำขั้นตอนใหม่อยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปเอา ไลน์ เข้ามาจากด้านนอกเอาเข้ามาด้านในครับ เดี๋ยวไปดูกัน สำหรับขั้นตอนต่อไปคือติดตั้ง ไลน์ ใน Gbox เพื่อให้ซิงก์กับ Line Man และเปิดใช้งาน Line Man ได้ ตามตัวอย่างนี้ ไลน์ จะอยู่ด้านนอก สิ่งสำคัญที่สุดคือประวัติการแชท เพราะถ้าเราล็อกอิน ไลน์ ใน Gbox ไปแล้ว ไลน์ ด้านนอกจะออกจากระบบทันที ประวัติการแชทก็จะถูกลบทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราควรทำการสำรองข้อมูลก่อนการล็อกอิน ไลน์ ใน Gbox แต่ถ้าประวัติการแชทไม่สำคัญก็ล็อกอิน ไลน์ ใน Gbox ไปเลยครับอ่ะอันดับแรกเลยถ้าเราจะสำรองข้อมูลใน ไลน์ คือเราจะต้องติดตั้ง Lighthouse ก่อน ถ้าเครื่องไหนที่ไม่รองรับ Lighthouse ก็ไม่สามารถที่จะสำรองประวัติการแชทของ ไลน์ ได้ ถ้าเครื่องไหนติดตั้ง Lighthouse มาก่อนแล้วนะครับ หรือติดตั้ง Lighthouse ไว้แล้วเนี่ยให้ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลย แต่ถ้ายังไม่ติดตั้งให้เราเข้าไปที่ App Gallery แล้วพิมพ์คำว่า Lighthouse ตามตัวอย่างเลยครับ ตามตัวอย่างนี้เครื่องผมจะทำการติดตั้ง Lighthouse ไว้ทั้งสองตัวแล้ว ที่เป็น Lighthouse สีส้มแล้วก็ Lighthouse สีเขียวที่เป็น Lighthouse อี เอ็กซ์ อ่าแต่ถ้าใครยังไม่ติดตั้งให้กดติดตั้งเลยครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดเปิดเลยครับ กดตัวสีส้มนะครับอ่าพอกดไปแล้วเนี่ยมันจะเด้งให้เรากดอนุญาตอนุญาตตลอดเวลาให้เราอนุญาตตลอดเวลาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็กด add account เลย ใส่คำว่า sign in นะครับอ่าเราก็ใส่ Gmail ใส่อะไรให้เรียบร้อย ตามตัวอย่างนี้ของผมใส่ไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวข้ามขั้นตอนนี้ไปเลย ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อใส่ไปแล้ว Gmail นะครับ เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราเข้าไปที่ ไลน์ เรา แล้วก็ไปที่หน้าหลักนะครับ แล้วก็ไปที่ฟันเฟืองด้านบนตรงนี้นะ แล้วเราก็ไปที่คำว่าสำรองและเรียกคืนประวัติการแชท นี่ แล้วเราก็ไปที่บัญชี Google แล้วก็ไปเลือกบัญชีที่เราต้องการทำการสำรองไว้ ต้องจำดีๆนะครับว่าเราสำรองไว้ในบัญชีของ Google หรือ Gmail ตัวไหน อ่า เลือกปุ๊บเสร็จแล้วก็กดตกลง แล้วเราก็กดสำรองตอนนี้เลยครับ เดี๋ยวเราสักครู่ให้ทำการดาวน์โหลดแล้วก็สำรองข้อมูลให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค เมื่อสำรองข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดหรือโคลนไลน์เข้าไปไว้ใน Gbox เลย ถ้าเราจะดาวน์โหลดเราก็เข้า Play Store ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไลน์ใน Play Store หรือเราจะโคลนก็ได้นะครับ เพื่อให้มันไวขึ้น ก็เลือกไปที่ สาม ขีดด้านบน แล้วก็เลือกโคลน แล้วเราก็เลื่อนหาไลน์ครับ แล้วก็ติ๊กแล้วก็โคลน โอเค โคลนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาไลน์ออกไปไว้ด้านนอกไหม ถ้าเอาออกไปไว้ด้านนอกเราก็กดเพิ่มไปเลย อันนี้อีกเรื่องนึงที่ลืมบอกไปนะครับ ถ้าใครจะทำการสำรองข้อมูลไลน์ที่เป็นไลน์ที่สอง สังเกตนะมันจะมีไลน์ที่สองตัวนี้นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมาเป็นไลน์เหมือนกับอย่างเช่นเข้าไปที่แอป แล้วก็เข้าไปที่แอปคู่แฝดนะครับ เป็นไลน์คู่แฝดอีกตัวหนึ่งที่มีสัญลักษณ์เลขสองอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะไม่สามารถทำงานกับ Lighthouse ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันจะไม่สามารถสำรองข้อมูลประวัติการแชทได้ เพราะฉะนั้นต้องเป็นไลน์หลักนะครับ ไลน์หลักเท่านั้นที่จะทำงานร่วมกับ Lighthouse ได้ อันนี้ไลน์ที่เราเอาออกมานะครับ อ่า ไลน์นี้ไลน์ใน Gbox เราก็ทำการล็อกอินไลน์ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมล็อกอินให้เป็นตัวอย่างแล้วกัน แตะเข้าไป กดเข้าสู่ระบบครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์ ทำต่อไปเลยนะครับ แล้วเราก็ติ๊กข้าพเจ้ามีอายุไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด ปีครับ กดตกลงเลย กดอนุญาต อนุญาตให้หมดครับ กด Allow ก็คือใส่โค้ดตรงนี้นะครับ ที่เป็น โอ ที พี ที่เขาเด้งขึ้นมาให้นะ โอเค ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช่แล้วนี่คือบัญชีฉัน แล้วก็ใส่รหัสผ่านเราให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือต้องจำรหัสผ่านให้ได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องสำรองก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเอามาไว้แค่แป๊บเดียวเพื่อให้ไอตัวที่เป็นตัว Line Man เนี่ยมันทำการค้นหาแล้วก็ซิงค์แล้วก็เปิดใช้งานได้นะครับ กดข้ามไปเลยก็ได้ กดข้ามเลยครับ อ่ะโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่ Line Man แล้วก็ติ๊ก แล้วก็กดตกลงครับ ยอมรับไปเลย เข้าสู่ระบบด้วย ไลน์ เดี๋ยวรอสักครู่ กดอนุญาต แล้วก็อนุญาตตลอดเวลาเลยก็ได้ครับ นี่ก็สามารถเข้าใช้งาน Line Man ใน Gbox ได้แล้วนะครับ ก็หลักๆขั้นตอนมันก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับว่าใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่า มีแมปมีอะไรขึ้นไหม อ่า อันนี้ขึ้นตรงตามปกติครับ แต่ข้อจำกัดการใช้ที่เป็นตัว Line Man ใน Gbox นะครับ คือเวลาเราสั่งอาหารหรืออะไรแล้วเนี่ย เราจะต้องจ่ายเป็นเงินสดนะครับ มันไม่สามารถที่จะซิงค์ที่เป็นตัวแอปธนาคารมาได้นะครับ เพราะว่าแอปธนาคารเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้ในที่เป็นตัว Gbox ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับความปลอดภัย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราจะต้องใช้เงินสดในการจ่ายเงิน Line Man เวลาเราสั่งอาหารเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ไลน์ตัวนี้เราก็ลบทิ้งไปได้เลยนะครับ delete ไปเลย เมื่อมันทำการซิงค์ละกด confirm ลบไปเลย เสร็จแล้วให้เรามาล็อกอินไลน์ด้านนอกครับอ่าตามตัวอย่างนี้อ่าผมก็ล็อกอินไว้แล้ว สมมติเราล็อกอินไว้แล้ว แล้วเราก็เข้าไปที่หน้าหลัก แล้วก็ไปที่ตั้งค่า แล้วก็ไปที่สำรองและเรียกคืนประวัติการแชท แล้วเราก็เลือกอ่าบัญชีนะครับอ่าเลือกบัญชีนี้ปุ๊บ กดตกลง แล้วเราก็กดคำว่าเรียกคืนข้อมูลครับ นี่ก็ตกลงแค่นั้นเอง อันนี้ก็เดี๋ยวรอเรียกคืนข้อมูลหรือประวัติการแชทก่อนนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะสามารถใช้ได้ตามปกตินะครับ แล้วทีเนี้ยมันจะออกจากระบบไหมเอ่อเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้ไหมอ่าสามารถใช้งานได้แล้วครับ นี่ก็ขั้นตอนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อาจจะหลายขั้นตอนบ้าง <laughs> ก็ถ้าใครอยากใช้ก็ต้องทำตามวิธีนี้เท่านั้นนะครับ ครับ สวัสดีครับ